สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ แล้วก็ทักทายท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ กับ เซ็ต ห้าสิบ Man ครับ JJ Gearing ครับ คลิปนี้อยากจะชวนเล่าหุ้นผ่านกราฟสักคลิปหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปดูหุ้นผ่านกราฟ ไปดูภาพรวมสักนิดหนึ่งครับ ภาพรวมของดัชนีเซ็ตห้าสิบของเรานะที่สะท้อนหุ้น ห้าสิบ ตัว หุ้นพื้นฐานชั้นดีขนาดใหญ่นะฮะ กราฟที่ปรากฏตรงหน้าคือเซ็ตห้าสิบโดยภาพรวมนะครับ ภาพรวมก็ยังไม่ได้ขึ้นนะฮะแนวโน้มเป็นลงจ๋าอยู่เลยนะครับ กราฟที่อยู่หน้าก็เป็นลักษณะของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับ ก็ยังไม่สามารถเคลื่อนตัวขึ้นไปได้นะฮะ แม้กระทั่งระยะสั้น สิบ วัน ยี่สิบ วันก็ยังไม่ข้าม นี่คือภาพรวมของ ดัชนีภาพรวมเซ็ตห้าสิบที่เกิดขึ้นล่าสุด ซึ่งวันนี้ที่ทำคลิปอยู่ก็เป็นราคาปิดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งละสำหรับปีนี้นะฮะ นี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้น เมื่อภาพรวมไม่ไปไหนเราไปดูกราฟ เทคนิคนะครับผ่านตัวหุ้นกันนะครับ ซึ่งวันนี้เตรียมมา สอง ตัว เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ โรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็คือ บี เอส ก็คือบำรุงราษฎร์แล้วก็ BDMS โรงพยาบาลในเครือของ กรุงเทพนะครับ ไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวแรกผ่านกราฟกันเลยก็คือตัวบำรุงราษฎร์ เนี่ยฮะ กราฟของหุ้น ผมขอเรียกย่อๆเป็น บี เอส แล้วกันนะครับหลายท่านเข้าใจแล้วครับว่า บี เอส ก็คือบำรุงราษฎร์นั่นแหละ นี่คือกราฟระยะสั้นที่เกิดขึ้นสำหรับหุ้น บี เอส นะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ เกณฑ์ที่ผมใช้คือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเส้นเป็นสีขาวนี้นะฮะ และก็เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน สิบ วันธรรมดานะครับ เป็นเป็น เอ็กโปธรรมดา เป็น เอ็กโป แล้วก็ใช้ประคองกันแค่สามเลเวลก็คือ สาม เส้น ห้าสิบ ยี่สิบ แล้วก็ สิบ ระยะสั้นๆ ประมาณนี้เพื่อดูแนวโน้มนะครับ จุดตัดของ บี เอส รอบนี้อยู่ที่ บริเวณนี้ฮะ ที่มีการยกตัวข้ามแล้วก็ไปอยู่ที่เป็น green zone นะครับ ลักษณะการแทนค่าของกราฟผมให้เป็น red zone green zone แค่นั้นเอง ถ้าถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ วันก็ เป็น red zone นะครับ ท่านจะไม่เล่นก็ได้ ถ้าหุ้นต่ำต่ำเส้น ท่านก็ไม่เล่นก็ได้นะครับ รอจนหุ้นกลับขึ้นมาเป็นอยู่บนด้านบนเหนือเส้น ก็จะกราฟก็จะแทนค่าเป็นสีเขียวก็เป็น green zone ไป ซึ่งแบบนี้ฮะ ในโปรแกรมทางด้านเทคนิคต่างๆ ก็สามารถเซตค่าได้นะครับที่ผมใช้เป็นโปรแกรม eFin นะครับ กราฟล่าสุดนะครับสองสี่หนึ่งนี่ฮะอยู่ตรงนี้ของของภาพรวมภาพของ บี เอส ล่าสุดนะครับสองสี่หนึ่งพบว่ายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ ถึงแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้แนวโน้มของราคาหุ้นกำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นมา อีกระลอกหนึ่ง โดยใช้เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเป็นเกณฑ์พบว่ามันก็คือเคลื่อนตัวขึ้นมาแล้วก็อยู่ใน green zone นะครับหุ้นลักษณะนี้เหมาะกับการ เล่นสไตล์ follow นะเก็งกำไรมีการย่อลงมาแล้วก็ซื้อบริเวณก็ใช้บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยทั้งสามเส้นนะเป็นจุดมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสิบวัน ยี่สิบ วันหรือ ห้าสิบ วันเป็นจุดสุดท้ายถ้าเปลี่ยนเป็น green zone ก็คือว่าจบรอบนั้นนะครับย้อนไปกว้างๆครับผมจะย้อนไปกว้างๆสักนิดหนึ่งก็ย้อนกลับไปดูนี่ฮะการเคลื่อนตัวของ บี เอส ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อดีตมันจบไปแล้วนะครับก็ไม่บอกว่า ปัจจุบันมันจะเป็นไปอย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้ชี้ชี้ชัดได้ขนาดนั้นนะครับแต่เราไปมองเทียบเคียงดูว่าเมื่อหุ้นเมื่อหุ้นเนี่ย เริ่มมีการเคลื่อนตัวขึ้นมาอยู่เหนือ ฟื้นตัวจาก red zone แล้วก็ขึ้นสู่ green zone green zone โดยโดยเงื่อนไขค่าเฉลี่ยห้าสิบวันมันก็จะไปประมาณนี้ครับเราไม่รู้หรอกครับว่าเมื่อไหร่มันจะตกมันจะขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนมาคือว่าผู้เล่นทุกคนก็อยู่บนกระดานเดียวกันก็คือสิ่งที่เขาแสดงมาคือมีการซื้อแล้วก็ซื้อขึ้นไปเรื่อยๆอย่างลูกแรกขึ้นไปเห็นไหม เมื่อถึงจุดหนึ่งก็มีการต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นสิบวันยี่สิบวันลงมาแล้วก็มีการหลุดลงมาก็จะไปเข้าสู่โหมด green อ่า red zone อีกทีหนึ่งตรงนี้เราก็ไม่เล่นแล้วก็หยุดเล่นก็ได้ท่านก็รออีกรอบใหม่จนจนหุ้นมีการข้ามเส้นอีกรอบหนึ่งก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับหุ้นอยู่บน green zone เรียบร้อยแล้วนะครับติ๊งต่างว่าเรากำลังจะเล่น อ่า อ่า เงื่อนไขนี้เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะ เราต้องการที่จะอยู่บนเทรนด์ ของหุ้นตัวนี้นะครับส่วนการจะไปได้แค่ไหนนะให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเราซื้อเรา งานเราซื้อแล้วจบที่เหลือก็เป็นงานของคนอื่นคนอื่นต้องซื้อต่อซื้อต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่เราซื้อทุกวันเราคงไม่ซื้อทุกวัน ถ้าท่านซื้อวันนี้พรุ่งนี้ท่านคงไม่ซื้ออีก ผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นหุ้นขึ้นเพราะคนอื่นไม่ใช่หุ้นหุ้นขึ้นเพราะเราเพราะเราซื้อครั้งเดียวหรือสองผมก็เต็มที่ก็ ก็จุดที่ท่านมั่นใจที่สุดครับพอท่านเข้าปุ๊บท่านก็จะได้จุดที่ดีที่สุดแล้วก็ท่านก็ถือถูกไหมเขาเรียกว่ารันถูกไหมรันไปตามเงื่อนไขที่ท่านมีนั่นแหละส่วนหุ้นขึ้นก็ขึ้นเพราะคนอื่นซื้อขึ้นนะครับ เป้าหมายระยะสั้นตรงนี้ถามว่าไปได้ที่ไหน โดยส่วนมากเราก็จะดูอดีตที่ผ่านมานะครับจุดสูงประมาณสองร้อยนี่ฮะสองร้อยหกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบ จุดสูงในอดีตแต่ถ้ามองในมิติของภาพรวมของ พื้นฐานประกอบกันนะครับ บี เอส เป็นหุ้นที่มีกำไรโตนะครับปีนี้ ปีหกหกที่ผ่านมาโตดีมากมีผลประกอบการกำไรโตเขาเรียกว่า ทำทำสถิติ สูงสุดเลยแหละนะ จำได้ว่าหกหกอ่ะ สาม คิว ผมไม่แน่ใจว่า คิว สี่ ยังไม่ได้ยังไม่ประกาศ สาม คิว มันได้มา ห้าพัน กว่าล้านแล้วนะฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีที่ผ่านมามันได้มันได้ไม่เยอะมันได้หลักหลัก หลักหลักต่ำกว่า สามสี่ พันลงไปแต่ว่าปีนี้ปีเดียวได้ ห้าพัน แปลว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจไหมรอบที่จะถึง ซึ่ง ข้อมูลนักวิเคราะห์ที่มีการรวบรวมโดยสมาคมวิเคราะห์ก็บอกว่าหุ้นตัวนี้ มันมี target เป้าหมายนะอันนี้ผมอ่านจาก ข้อมูลเนี่ยผมอ่านจาก เขาเรียกว่าอะไรความเห็นของนักวิเคราะห์ที่มีการรวบรวมนะครับท่านไปเปิดดูได้ในเว็บ Settrade นะนะครับซึ่งซึ่งข้อมูลนี้ก็จะมีอยู่ในเว็บนั้นท่านลองไปดูราคาสูงสุดที่เขาให้ของปี หกเจ็ด สามร้อยสิบ บาทเลยนะครับสามร้อยสิบ บาทสูงสุดนะราคาต่ำสุดที่เขาให้ สองร้อยสี่สิบหก ซึ่งปัจจุบัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด แปลว่า ทั้ง โบรกเกอร์นะนักวิเคราะห์มีการออกบทวิเคราะห์ให้ราคาเป้าหมายซึ่งโดยโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะก็อยู่ที่บริเวณสองร้อยแปดสิบซึ่งสูงกว่าบริเวณปัจจุบันพอสมควรนั่นแปลว่าถ้าหุ้นตัวนี้ขึ้นไปหา average ที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้มันขึ้น new high ได้เห็นไหมฮะมันจะขึ้นไปที่ new high นี่คือภาพของบำรุงราษฎร์ไปได้ไหมไปได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ไม่สามารถชี้ชัดได้แน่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 ชัดได้เหมือนกันว่ามันจะไปได้จริงหรือเปล่าแต่ให้เราประเมินแบบนี้ฮะดังนั้นเงื่อนไขก็คือเอาเทคนิคย้อนกลับไปที่เทคนิคที่ท่านจับดู ผมจับประมาณนี้ฮะขึ้นบา green zone ถ้ามีหุ้นก็ถือไปถ้าไม่เปลี่ยนสีก็ไม่ต้องขายหรือว่าท่านไปขายพอใจก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนี่คือบำรุงราษฎร์ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สองเป็น BDMS BDMS อ่า BDMS ระยะสั้นเป็นแบบนี้คล้ายๆกันนะครับข้าม red zone ขึ้นมานะครับซึ่ง เป็นหุ้นที่ เริ่มต้นขึ้นมาคล้ายๆกันเลยดูย้อนกลับไปกว้างๆผมดูให้ดูลักษณะกว้างๆของ BDMS ลักษณะนี้ฮะ การเคลื่อนตัวของเขาก็เป็นลงขึ้นลงขึ้นอยู่มานี้ฮะมีแดงมีเขียวมีแดงมีสลับกันไปซึ่ง body ของ candle ก็ ไม่มีนัยยะเพราะว่าถ้าเงื่อนไขที่ผมใช้คือว่าเขียวเมื่อไหร่ผมก็สู้อะไรเงี้ย ตอนนี้ BDMS สู้แล้วถูกไหม คล้ายกันก็คือข้ามค่าเฉลี่ยห้าสิบวันได้แต่ว่าไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งนั่นแหละปัญหาสิ่งที่ หุ้นตัวนี้จะต้องเฉลยมาในอนาคตนั่นคือว่าปัจจุบันอยู่แถวยี่สิบเจ็ดได้มั้งบริเวณนี้ยี่สิบเจ็ดกลางๆจุดสูงสุดของรอบที่เขาทิ้งไว้แถวๆเท่าไหร่สามสิบสองประมาณนี้ฮะสามสิบสองโซนโซนด้านบน สามสิบสองซึ่ง ผลประกอบการ ถือว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โตมากแต่ว่าสามารถทำได้ในระดับ ดีสม่ำเสมออย่างนี้ดีกว่าสองปีสามปีที่ผ่านมาปีหกหกปีหกห้าแต่หมื่นล้านนะกำไรปีนี้ก็เหมือนกันปีนี้ สาม คิว ก็หมื่นล้านปีหกหกที่ผ่านมา สาม คิว ก็หมื่นล้านแล้วนะครับถ้าเติม คิว สี่ เข้าไปก็น่าจะ ไม่ขี้เหร่กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งปีที่ผ่านมาหกห้าได้ก่อนอปีก่อนนั้นก็ได้หก สองหมื่นอ่า หมื่นสอง นะปีนี้ได้หมื่นปีหกหกได้หมื่นแล้วถ้าเติม คิว สี่ ก็น่าจะ ไม่ขี้เหร่แต่ว่าทิศทางของราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ประมาณนี้นะครับยี่สิบเจ็ดกลางๆซึ่งก็ต้องไปตามดูว่า จะไปได้ถึงไหนนะครับ ทีนี้ในกรณีของนักวิเคราะห์ที่ให้ความเห็นไว้ ผมให้ราคาสูงสุดก่อน เขามองไว้ที่ สามสิบเจ็ด บาทเลยนะ อ่าของนักวิเคราะห์ ซึ่งรวบรวมดูแล้วประมาณสัก สิบ กว่าโบรกอะที่ recommend เป็นเป็น buy นะอ่าซึ่งข้อมูลนี้ก็เช่นเคย ท่านไปดูในเว็บของ Settrade ที่เป็นรวบรวมความเห็นของนักวิเคราะห์ นี่คือราคาสูงสุดแถวๆสามสิบเจ็ด บาทเลย ตรงนี้กราฟไม่เห็นแล้วนะฮะเพราะมันเป็น daily ไม่เป็นไร เฉลี่ยที่เขาให้ไว้อยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบห้า ก็ประมาณนี้ฮะ สามสิบห้า new high จุดสูงสุดรอบล่าสุดที่ใกล้ที่สุดอยู่บริเวณ สามสิบสอง แปลว่าทุกคนมองหุ้นตัวนี้มีโอกาส new high นี่คือราคาเป้าหมายของปี หกสิบเจ็ด ต่ำสุด สามสิบเอ็ด บาทนะครับสามสิบเอ็ด บาท ซึ่งก็ยังสูงกว่าราคาปัจจุบัน นะเห็นไหมฮะว่าหุ้น สอง ตัวนี้อยู่ในโมเมนตัม ที่เป็น green zone นะครับข้ามเทคนิคในเชิงของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันขึ้นมาได้ ประคองตัวไปเรื่อยๆ ก็ถือว่า น่าสนใจนะส่วนท่านจะชอบตัวแรกซึ่งเป็น บี เอส หรือว่า BDMS ท่านก็ลองไปพิจารณาในมุมมองของท่านดู วันนี้ผมก็ นำมาเล่าผ่านกราฟสั้นๆ กับบรรยากาศตลาดที่มันไม่ค่อยไปไหนอะนะครับเซ็ตห้าสิบก็ ภาพรวมยังไม่ฟื้น ภาพรวมไม่ฟื้นไม่เป็นไรครับ แต่เราสามารถที่จะมอนิเตอร์หุ้นรายตัวเพื่อหาโอกาสของเราได้นะฮะซึ่งเวลาภาพรวมมาอย่างน้อยก็เป็น บรรยากาศที่เอื้อต่อหุ้นเราแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ พบกันคลิปหน้าครับกับข้อมูลดีๆฮะ เซ็ต ห้าสิบ Man ครับ JJ Gearing ครับ ทุกการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ จะนำมาเล่าให้ท่านได้รับชมกันครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ